ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับอ่าวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนลูกปืนมู่เล่ให้ดูนะครับ อันดับแรกเราเอาปิ้นล็อกออกนะครับ แล้วก็หาตัวรอง อย่างนี้ครับ แล้วก็ตอกลง สำหรับใครที่จะเปลี่ยนเองครับ ตัวนี้อย่าให้หาย ตัวนี้อย่าให้หายนะครับตัวล็อก ล็อกลูกปืน ก่อนที่เราจะถอดเราดูดีๆอันนี้คือลูกปืนแตกทั้งสองฝั่งเลย ถ้าตัวนี้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ อ่าเขาจะงุมไอตัวที่ นะครับ ตัวที่มีแหวนอยู่ตรงนี้ อ่าหัวบดนะครับเราเอาขึ้นข้างบน นะครับ ไอที่แหวนรองอยู่ตรงนี้เราเอาขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวข้างในตัวหัวสี เราเอาตัวที่มีแหวนลงข้างล่างนะครับสังเกตดีๆก่อนถอดนะครับ อ่าเราก็อย่าไปเคาะโดยตรงครับหาที่รองด้วย ครับรองแล้วก็ตัวนี้มันก็จะมีปิ้นอยู่ข้างล่าง เวลาเราเปลี่ยนส่วนมากถ้าผมเปลี่ยนนะครับผมก็จะเปลี่ยนลูกปืนทั้งสองตัวเลยข้างในตัวใหญ่ครับ ส่วนตัวเล็กผมจะดูอีกอีกทีนะครับว่ามันมันเปลี่ยนได้หรือเปล่าสมควรเปลี่ยนไหมนะครับ ว่าตัวนี้เป็นตัวรอง ถ้าตัวนี้แตกมันก็จะเสียงดังนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนี้แตกมันก็จะไม่เกาะ ครับ เปลี่ยนเสร็จ ควร หมุนดูให้มันเข้าล็อกนะครับอันนี้ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องไปใจร้อนเห็นไหมครับมันมีเสียงครับลูกปืนมันแตก ครับ เดี๋ยว อ่าผมทำเสร็จ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์ผมมันความจำเต็มนะมัน มันถ่ายไม่ได้นานผมก็กลัวคลิปหมด ปึ๊บ ตอนนี้เราก็จะตอกลง ถ้ามันถ่ายได้นาน ผม ผมจะเอาไปทำใหม่นะครับให้มันถ่ายได้นานๆให้ลูกค้าได้เห็นด้วยเวลาเปลี่ยน ผมเข้าซ่อมงาน ก็เผื่อลูกค้าทำเป็นก็ทำเอง ปึ๊บ นี่ครับถอดออกมาอย่างนี้ แกนมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก่อนถอดต้องมีโซแนกด้วยโซแนกด้วยครับเราก็ฉีด เวลาเราเปลี่ยน ฉีดไปด้วยอย่าให้มันฝืนนะครับเวลาเราเปลี่ยน อันนี้เราก็หมุนออกด้วยนะตัวล็อก ตัวล็อก ครับ ต่อลูกปืนออกแล้วก็เอาลูกปืนใหม่ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราค่อยเอาตัวนี้ต่อเข้าเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ตัว นี้ค่อยต่อเข้าเป็นอันดับสองนะครับ ครับเดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ เพราะว่าของผมมันความจำเต็มนะครับเดี๋ยวมันเต็มก่อน ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ ครับก็ ช่างตุ้มครับ อ่ะพอดีนะครับเรา อัดทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับมันจะมีลิ่มอยู่ตรงนี้นะครับสังเกตดีๆครับหนึ่งจุดนะครับข้างในอีกสองจุด ข้างในอีกสองจุดนะครับมีจุดนี้ จุดนี้นะครับจุดที่เป็นลูกปืนจุดที่เป็นล็อกล็อก mark ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีลูกปืนอยู่ข้างในสองลูกนะครับล็อกลูกปืนไว้ ก่อนเราถอดเราสังเกตดีๆนะครับแต่อย่าไปเคาะตรงนี้โดยตรง อย่าไปเคาะตรงนี้โดยตรงควรมีชุดนี้ครับ รองไว้เวลาเราเคาะออกนะครับ ออกปุ๊บเวลาเราใส่เสร็จเข้าไปนะครับ อ่า ลูกปืนล็อกลูกปืนข้างในนะครับ ปิ้นล็อกลูกปืนข้างในนะครับลิ่มผมผมเรียกว่าลิ่มนะครับลิ่มล็อกลูกปืนข้างใน